เอา ส้ม2 กิโล พ่อค้าหยิบส้ม ไปชั่ง บนตาชั่ง2 กิโล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai นะคะ Easy Thai ภาษาไทยง่ายจังวันนี้นะคะ เรียมจะพาทุกๆคนไปตลาด ที่ตลาดนะคะ เรียมเดิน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 เข้าไปที่ตลาด ก็จะเห็น พ่อค้า แม่ค้า ร้านขายอาหารทะเล ที่ร้านขายอาหารทะเลจะมี พ่อค้าขายอาหารทะเล แม่ค้าขายอาหารทะเล อาหารทะเลมีอะไรบ้างคะ กุ้ง ปลาทู ปลาหมึก หนวดปลาหมึก หอยแมลงภู่ หอยนางรม หอยแครง มีอาหารทะเลเยอะมากๆนะคะ เรียมถามพ่อค้าว่า ปลาหมึก ขายยังไงคะ พ่อค้าบอกเรียมว่า กิโลกรัมละ 120 บาท เรียมบอก เอา ปลาหมึก 1 กิโลค่ะ พ่อค้า หยิบ ปลาหมึก หยิบปลาหมึก ชั่ง บนตาชั่ง ตาชั่ง หยิบไปชั่ง บนตาชั่ง 1 กิโลกรัม พ่อค้าบอก 120 บาท เรียมจ่ายเงิน 120 บาท เรียมเดิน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  เรียมเห็น ร้านขายเนื้อ มี พ่อค้าขายเนื้อ แม่ค้าขายเนื้อ ที่ร้านขายเนื้อ มีเนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อไก่ เรียมเห็น มีหมูบด หมูบด หมูชิ้น หนังหมู ซี่โครงหมู โอ้ ที่ร้านขายเนื้อ มีหลายอย่างมากๆ เรียมถามพ่อค้าขายเนื้อ เรียมถามแม่ค้าขายเนื้อ หมูบดขายยังไงคะ หมูบดขายยังไงคะ พ่อค้าขายเนื้อบอกว่า หมูบดกิโลกรัมละ180 บาท เรียมบอก เอาหมูบดครึ่งกิโล พ่อค้าขายหมูหยิบหมูบด ชั่งบนตาชั่ง ชั่งหมูบดเสร็จแล้ว เอาหมูบดใส่ถุง พ่อค้าขายเนื้อบอกว่าเป็น90 บาท เรียมจ่ายเงิน90 บาท เรียมถามซี่โครงหมู ราคาเท่าไหร่คะ พ่อค้าขายเนื้อบอกว่าซี่โครงหมูกิโลกรัมละ150 บาท เรียมบอกเอาซี่โครงหมู1 กิโล พ่อค้าขายหมูหยิบซี่โครงหมู ชั่งบนตาชั่ง ชั่งซี่โครงหมูเสร็จแล้ว เอาซี่โครงหมูใส่ในถุง พ่อค้าขายเนื้อบอกว่าซี่โครงหมู150 บาท พ่อค้าขายเนื้อบอกว่าเป็น150 บาท เรียมจ่ายเงิน150 บาท เรียมเดิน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  เจอร้านขายผัก ร้านขายผัก มีพ่อค้าขายผัก แม่ค้าขายผัก ในร้านขายผัก มีต้นหอม ผักชี หอมหัวใหญ่ ผักบุ้ง ผักชีใบเลื่อย คะน้า ผักสลัด โหระพา สะระแหน่ ขึ้นช่าย พริกสด มะนาว ใบกระเพรา แครอท หัวไชเท้า ข้าวโพดอ่อน เห็ดหูหนู เห็ดนางฟ้า เห็ดเข็มทอง เห็ดออรินจิ โห มีผักเยอะมากๆ ในร้านขายผัก เรียมถามแม่ค้าขายผักว่า ผักบุ้งขายยังไงคะ แม่ค้าขายผักบอกว่า กำละ 10 บาท ผักบุ้งกำละ 10 บาท เรียมบอกเอาผักบุ้ง2 กำค่ะ แม่ค้าเอาผักบุ้งใส่ถุง แม่ค้าพูดว่าเป็น20 บาท เรียมจ่ายเงิน20 บาท เรียมเห็นมะนาว เรียมถามแม่ค้าขายผักว่า มะนาวขายยังไงคะ แม่ค้าขายผักบอก มะนาวจานละ 20 บาท เรียมบอกเอามะนาว3จาน แม่ค้าหยิบมะนาวใส่ถุง แม่ค้าบอกเป็น60 บาท เรียมจ่ายเงิน60 บาท อ้อ เรียมเห็นแครอท เรียมถาม แครอทขายยังไงคะ แม่ค้าบอก แครอทกิโลกรัมละ40 บาท เรียมบอกเอาแครอท1 กิโล แม่ค้าหยิบแครอทไปชั่งบนตาชั่ง1 กิโล ชั่งเสร็จแล้วหยิบแครอทใส่ถุง แม่ค้าบอกเป็น40 บาท เรียมจ่ายเงิน40 บาท เรียมก็หิ้วของ หิ้วถุงเยอะมากๆ เดิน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  ไปร้านขายผลไม้ ร้านขายผลไม้ มีพ่อค้าขายผลไม้ แม่ค้าขายผลไม้ เรียมเห็น ส้ม กล้วย มะม่วง มังคุด เงาะ ลำไย ทุเรียน สาลี่ แอปเปิ้ล ทับทิม องุ่น สตรอเบอรี่ ลูกพลับ ฝรั่ง แตงโม อะโวคาโด มะพร้าว ว้าว มีผลไม้เยอะมากๆ เรียมถามพ่อค้าขายผลไม้ มะพร้าวขายยังไงคะ พ่อค้าบอก มะพร้าวลูกละ25 บาท เรียมบอก เอา มะพร้าว2ลูกค่ะ พ่อค้าหยิบมะพร้าวใส่ถุง2ลูก เรียมถาม แอปเปิ้ลขายยังไงคะ พ่อค้าบอก แอปเปิ้ล ลูกละ6 บาท เรียมบอก เอา แอปเปิ้ล5ลูก พ่อค้าหยิบแอปเปิ้ลใส่ถุง5ลูก เรียมถาม ส้ม ขายยังไงคะ พ่อค้าบอก ส้ม กิโลละ50 บาท เรียมบอกเอา ส้ม2กิโล พ่อค้าหยิบส้ม ไปชั่ง บนตาชั่ง2กิโล ชั่งเสร็จแล้ว หยิบส้มใส่ถุง เรียมถาม ทั้งหมดเท่าไหร่ พ่อค้าขายผลไม้ กดกดกด กด เครื่องคิดเลข คิดมะพร้าว2ลูก50 บาท แอปเปิ้ล5ลูก30 บาท50บวก30เป็น80 บาท ส้ม2กิโล แม่ค้าขายผลไม้บอกว่า เป็น180 บาท เรียมจ่ายเงิน180 บาท โอ้ตอนนี้เรียมถือของหนัก หนัก มากๆนะคะ นักเรียนอยากรู้ราคาอะไร นักเรียนก็ ใช้ประโยคที่1จุดจุดจุด ขายยังไง จุดจุดจุดขายยังไง อันนี้ ขายยังไง ส้มขายยังไง หรือว่าจะใช้ประโยคที่สองนะคะ ถามว่า อันนี้ราคาเท่าไหร่ ถ้ารู้ชื่อถามว่า ทุเรียนราคาเท่าไหร่ ก็จะรู้ราคานะคะ ว่า 5 บาท 10 บาท 20 บาทนะคะ แล้ววิธีการพูดเพื่อสั่งว่าจะเอาอะไรนะคะ ต้องพูดคำว่าเอา เอามะพร้าว2ลูก เอาหมูบดครึ่งกิโล เอาส้ม 2 กิโล ถ้าเราซื้อหลายๆอย่าง แล้วพ่อค้าแม่ค้าต้องกดเครื่องคิดเลข เราก็ถามได้ว่า รวมเป็นเท่าไหร่คะ แม่ค้าหรือพ่อค้าก็จะตอบว่าเป็น 200 บาท เป็น 180 บาท เราก็จ่ายเงินนะคะ 200 บาท 180 บาท เรียมคิดว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆมาเรียนภาษาไทยด้วยกันนะคะ แล้วเจอเรียมในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ